เปิดจดหมายลับแต้วณฐพรเขียนเอาไว้เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อนเป็นนางเอกเบอร์ต้น เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ถูกยกให้เป็นดาวติ๊กต็อกสายเต้นอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแต้วณฐพรและนางเอกรุ่นพี่อย่างนุ่นวรนุชก็ได้มีโอกาสโคจรมาพบกันในงานอีเวนต์และสองนางเอกสาวก็ได้ถ่ายรูปคู่ร่วมเฟรมกันด้วยล่ะค่ะบอกเลยว่าแต่ละช็อตของทั้งคู่คือสวยยันเงาจริงๆค่ะแน่นอนว่าทันทีที่สองสาวแต้วและนุ่นได้โพสต์รูปลงในอินสตาแกรมของตัวเองต่างก็มีแต่คนมาชมถึงความสวยของทั้งคู่กันเพียบเลยล่ะค่ะและล่าสุดนะคะแต้วณฐพรก็ได้โพสต์ภาพจดหมายที่เจ้าตัวเขียนถึงคุณแม่เมื่อตอนอายุสิบขวบค่ะซึ่งก็จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยมีความฝันว่ารักในการเต้นมาตั้งแต่เด็กโดยในจดหมายระบุข้อความว่าแม่คะสักวันหนึ่งแต้วจะขึ้นไปแสดงบนเวทีนั้นเพราะมันเป็นความฝันที่แต้วอยากจะทำมากแต้วจะพยายามด้วยความสามารถของแต้วเองแต้วอยากพัฒนาตัวเองเพื่อในช่วงเวลาปิดเทอมจะได้ไม่สูญเปล่าแต้วจะรอคอยวันนั้นที่แต้วจะได้เข้าไปเหยียบพื้นของสถาบันบางกอกดานซ์ในห้องที่เต็มไปด้วยความบันเทิงลีลาการเต้นซึ่งเป็นแหล่งที่ผู้คนอีกหลายๆคนอยากเข้ามาที่นี่เมื่อถึงแต้วจะจับปากกาอย่างไม่ลังเลแล้วเขียนใบสมัครแม่ขาแต้วไม่อยากได้โยโย่แล้วเพราะมันเป็นของเล่นที่ให้ความเพลิดเพลินแค่ชั่วครู่และเป็นของที่มีความพอใจเพียงแค่ชั่วคราวทั้งนี้แต้วก็ยังได้เขียนแคปชั่นใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่าแม่ขาแต้วไม่อยากได้โยโย่แล้วเพราะมันเป็นของเล่นที่ให้ความเพลิดเพลินแค่ชั่วครู่ What a determined girl I was ชอบจะเต้นตั้งแต่สิบขวบเลยเหรอเนี่ยนี่ยังจำตัวเองไม่ได้เลยแต่สรุปก็ไม่ได้เรียนนะไปเรียนเปียโนแทนจ้า